ครับผมก็วันนี้เป็นงานเนื่องในโอกาสครบรอบ 25 ปีระหว่าง LEGO กับ Star Wars นะครับผมก็ดีใจมาก ๆ ที่เราได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ เพราะว่าจริง ๆ เราก็เป็นแฟนคลับของซีรีส์แฟรนไชส์ Star Wars อยู่แล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่า เออมันอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กๆอะครับผมจนวันหนึ่งสุดท้ายเนี่ยเรามา
เกิดพร้อมกันปะ
ไบร์ทมีแฟน
ช่วงเดียวกันช่วงเดียวกันเพราะจำได้ว่าตอนที่ผมติดตาม Star Wars เนี่ยเป็นช่วงที่ผมเด็กมากยังเด็กอยู่ ก็รู้สึกว่าดีใจมาก ๆ ที่วันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ด้วย
วันนี้ได้มาลอง ซ้อมดาบเรียนอะไร
อ่าใช่ครับผมก็จะเป็น lightsaber training ครับผม ก็สนุกดีเพราะว่าปกติอยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้ฟันอะไรแบบนี้แล้วพอได้มาฝึกฟันมาสนุกอะไรอย่างนี้กับเพื่อนๆกับพี่ๆอะไรอย่างนี้ที่มาร่วม train ด้วยกันก็ดีมากๆเลยครับผม
จริงๆครับเป็นแฟนคลับ Star Wars อยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอาจริงๆ
ชอบตัวไหนเป็นพิเศษ
ชอบลุคสกายวอล์กเกอร์ครับแต่ถ้าเกิดเอาแบบ
อ่า
จริง ๆ เลยนะ ชอบดาร์ธเวเดอร์ครับ
เอาไว้
อ๋อสาย dark เลยนะ
ใช่ ใช่เพราะ
<laughs> ตัวร้ายเลยนะ
เรา ใช่เราชอบตัวร้ายอยู่แล้วไงครับผมแล้วเรารู้สึกว่ามันมีมิติค่อนข้างเยอะ
อ่า
แล้วมันมีเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างตัวดาร์ธเวเดอร์กับตัวละครอื่นๆในเรื่อง Star Wars เข้ามาด้วยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าตัวดาร์ธเวเดอร์มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะประทับใจแล้วก็ touch ใจ
เดี๋ยวในงานก็จะมีให้ชม ตัวหายาก
อ่าใช่ครับผมทางข้างหลังก็จะมีเป็น exhibition ให้ทุกคนได้มารับชมอีกด้วย ก็จะเป็น LEGO ในคอลเลกชันต่างๆครับผมของที่ทำร่วมกับ Star Wars
ถึงวันที่6เลย
ใช่ครับผมก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมก็สามารถแวะมารับชมได้นะครับกับ Exhibition ครบรอบ 25 ปีของทาง LEGO กับ Star Wars นะครับ
อ่ะครับค่ะเพื่อนเรามีแฟนแล้วยังไงคะ <laughs> แซวเพื่อนหน่อยค่ะ
แซวเพื่อนหน่อยดิแซวหรือยัง เพื่อนเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ผมต้องแซวอะไรอะครับ
เออ
เออเพื่อน
เคยเห็นโหมดเพื่อนข้างรักแบบนี้ไหม
ก็เอาจริงๆมันก็ feel เนี้ยแหละเอาจริงๆเพื่อนเพื่อนก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้วเราก็ happy ที่แบบเห็นเพื่อนแบบมีรอยยิ้มหรือว่ามีแบบเขาเรียกอะไรเหมือนเพื่อนดูเด็กลง
อ๋อ
เออ
feel นั้น แบบเป็นคนที่แบบยิ้มง่ายอะไรอย่างนี้ก็แบบอะไรอะไรก็แบบดูแบบ เขาเรียกอะไรโลกสีชมพูไปหมด
อ่า ช่วงก่อนหน้านี้เราพอการระแคะระคายบ้างไหมฮะว่าเขายังไงเออ
เราทราบมาก่อนไหมหรือว่า เขามาปรึกษาเราตอนไหน
อ่ะถ้าพูดเอาจริงๆเราก็มีโอกาสได้เจอตั้งแต่ประมาณช่วงประมาณ
อ่า
ปลายปีที่แล้วใช่แล้วก็มีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้วครับผมก็ตอนแรกตกใจตอนแรกจะเป็น feel ตกใจมากกว่าแต่ว่าพอแบบเออได้รู้จักได้อะไรก็เออดีใจกับเพื่อน happy กับเพื่อน
ดูเขาเหมาะกันยังไงบ้างคุณ
ผมว่า เหมาะยังไงเหรอครับให้ทุกคนตัดสินดีกว่าผมว่า มันเห็นกันอยู่แล้วครับคือผมรู้สึกว่าเขาเป็นคู่ที่น่ารักเป็นคู่ที่แบบคอย support กันและกันและกันผมเห็นแบบเวลาไบรท์มีหนังเนเน่ก็ไปดูหรือว่าเนเน่มีเพลงเงี้ยไบรท์ก็มา support เพลงเราก็รู้สึกว่ามันเป็นคู่ที่น่ารัก
มีเวลาให้เพื่อนน้อยลงไหมคะพอมีแฟน
ก็ไม่นะ
<laughs> อ๋อเหรอเขาแบ่งเวลาได้
ใช่ผม ใช่ใช่เพราะว่าเวลาไปไหนกับเพื่อนเพื่อนก็พาแฟนไป
อ่า
อ๋อ แสดงว่าไปบ่อยมีโอกาสไปทริปกันบ่อย
ก็มีบ้างก็มีโอกาสไปบ้างครับผม
แล้วเรา
เออเอาเวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาเป็นไงฮะ
อะไรนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็เป็นโหมดน่ารักน่ารักเป็นอาจจะเป็นมุมที่แบบคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นจากวชิรวิทย์เท่าไหร่แค่นั้นแหละครับ
แล้วเวลาเราไปอยู่กับเขาแล้วเราไม่รู้สึก เออเราโสดอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เรา เออเรายังไงเออ
ไม่คือเราก็มีเพื่อนๆอยู่ด้วย
เออ
เราก็มีแบบมีก้อนมีอะไรอย่างงี้เพื่อนเป็นชื่อเพื่อนชื่อเพื่อน
ก่อน อ๋อเห็นเพื่อนข้างรัก
คือเพื่อนเจอ ตกใจเลยเนี่ย
เราอยากข้างรักบ้างไหมเห็นเขาข้างรักแล้ว
ถามว่าอยากไหมมันก็อยากแหละเราก็เห็นเพื่อนมีแล้วก็
อ่า เออเพื่อนมีแล้วไงแล้ว
มัน จุดไฟทำให้รู้สึกว่าเออก็อยากมี moment แบบนี้บ้าง
เอาจริงๆถ้าไม่มีเราก็อยากมี
เอ้ย
feel นั้นดีกว่าคือเรารู้สึกว่าความรักมันเป็นสิ่งสวยงามผมรู้สึกว่าไม่ว่าใครจะมีความรักหรือว่าจะเป็นความรักในรูปแบบไหนอ่ะมันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ เขาเรียกอะไรเติมเต็มเราแล้วกันเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีการมีความรักไม่ใช่เรื่องผิดด้วย ครับ
มียัง
อะไรนะครับ
มีหรือยังมีหรือยัง
มีค่ะ
แทงใจดำมากเลยครับ อยากมีหาให้หน่อยนะครับหา
หาเองไม่ได้เหมือนกัน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
ยังตอนนี้ยังไม่มีครับ
เอาหรือว่าเราไม่เปิดรับสมัครไงเลยไม่มี
มันก็ไม่เชิงเปิดรับสมัครหรอกครับแค่ผมว่าจังหวะและโอกาสมันยังไม่ถึงช่วงที่มันเหมาะสมมากกว่าเรายังแบบไม่ได้เจอคนที่ใช่หรือว่ายังไม่ได้เจอคนที่แบบเราคลิกอะไรอย่างเงี้ยครับผมมากกว่า
ยังไม่เจอ ไม่ถามว่าไม่ได้มีเพื่อนบ้างไหมแนะนำ
<laughs> ก็มีแซวๆมีแซวๆก็มี
เออ
มีแซวเหรอ
แซวๆไปบ้างใช่มีแบบ
แซวมีแซวแซวว่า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 
ก็มีแบบกินข้าวอะไรก็แบบแซวเอ้ยนี่มีเพื่อนแบบโสดๆ
แล้วได้บอกว่า
แล้วเขาว่าไง
เออเขาว่าไง
ก็บอกมีแต่คนจีนเอาไหมอะไร
อ๋อ
อ่า
เราได้ไหมได้ไหม
ผมก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่ากันแล้วกันเดี๋ยวว่ากันแล้วกัน
เนี่ยเราเขาเปิดตังค์แล้วเราก็เบรกตัวเอง
ใช่ก็นั่นแหละครับก็ให้เป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสดีกว่าครับผม
อ่ะตัดผมลุคใหม่
ใช่วันนี้
เออ
ยังไงคะ
ตัดผมอีกแล้ว
ก็นั่นแหละมีเหตุให้ต้องตัดครับผม
อ่าแสดงว่าจะมีงาน
อ๋อ ขัดใจตัวเองอยู่ใช่ไหม หมายว่ามา
<laughs> ใช่จริงๆเราก็ยังไม่อยากตัดแล้วแต่ว่าเรามีเหตุที่ให้ต้องตัดก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยว่าจะเป็นเหตุอะไร
อ่ะเป็นโปรเจกต์อะไรดีกว่าถ้าอย่างนั้น
ก็เป็นโปรเจกต์ แถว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 เนี้ย
อ่าเดี๋ยวนี้
อยากให้เราติดตามแล้วกันอยากให้เราติดตามแต่
อ่ะเกี่ยวกับการแสดงหรือกับเพลงหรือว่าอะไรยังไง
เป็น
อ่าอ่า
เป็นงานงานหนึ่งเป็นงานงานหนึ่งเร็วๆนี้
หนึ่ง เร็วๆนี้จะได้เจอกัน
เร็วๆนี้ทุกคนก็น่าจะได้รับชมกันแล้วว่าทำไมผมถึงตัดผม
อ่า
เสียดายไหมเพราะว่าเราอุตส่าห์เลี้ยงมาได้ประมาณนึง
อ่า เออ
เสียดายไหมก็ไม่หรอกครับเอาจริงๆผมเป็นคนที่ผมยาวเร็วเราสระผมทุกวันด้วยมั้งครับมันเลยแบบ ยาวค่อนข้างไว ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ยาวได้อีก
ครับผมจะยาวอีกครับ
แล้วต้องอยู่ในทรงนี้ไปนานไหม
ก็เอาจริงๆก็อาจจะกลับไปไว้ยาวอีกรอบแล้วก็ได้ <laughs> ก็ตัดรอบนี้แล้วก็ไว้ยาวอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ก็ดูเด็กลงนะคะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวกัก3 ขวบ
ใช่ครับผมก็3 ขวบก็ได้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณจ้าครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ